ครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญที่ระลึกของปี หกเจ็ดนะครับ ของวัดเขาอ้อนะครับ สำนัก เขาอ้อนะครับผม งานที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นงานแช่ว่าน แล้วก็กินมันกินเหนียวนะครับ ของปีหกเจ็ดที่ผมทำคลิปไปนะครับ อันนี้ผมมาทำเหรียญพระอาจารย์ปาล ปาลธัมโมนะครับ เหรียญที่ระลึกงานไหว้ครูปีหกเจ็ดวัดเขาอ้อนะครับ ประชาชน ชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ควนขนุนละแวกนั้นนะครับ มา มา มาเขาเรียกว่ามาเช่าพระกันนะครับ อของปีหกเจ็ดนี่ เยอะอยู่นะครับ คนที่มาที่ผมเห็นที่ผมเห็นอยู่ก็ ป้ายทะเบียนรถสงขลา นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ พัทลุง ตรัง กระบี่ ละแวกจังหวัดใกล้ๆใกล้ๆกับพัทลุงนะครับ ถามว่ากทมมีไหมก็ก็มีมีแต่แต่มีน้อยนะครับผม ครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกอาจารย์ปาล ปาลธัมโมนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับผม อันนี้ซีลมาอย่างดีเลย ในคลิปที่ผมทำแช่ว่านนะครับ จะเห็นว่า ชาวบ้านตรงนั้นมาต่อคิวกันเยอะมากครับ แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสถาม เจ้าหน้าที่ที่ที่ดูแลเรื่อง จัดทำพระนะครับ องค์พระนี้นะฮะ เหรียญนะฮะ ก็คือว่าเห็นเขาว่าจัดสร้างประมาณที่ที่วันนั้นที่ให้เช่านะครับ ประมาณสองร้อยเอ้ย สองพัน องค์ สองพัน องค์นะครับ วันนั้นก็คือหมดเลยที่ผมทำคลิปวิดีโอตอนนั้นนะฮะ ก็อยู่ในในพิธีด้วยก็คือ สองพัน องค์เอ่อ สองพัน เหรียญเนี่ยหมด หมดเลยนะครับ <coughs> เอ่อเดี๋ยวผมจะแกะ ผมมีตัวตัวที่แกะมาแล้วนะครับ เป็นเหรียญ <coughs> น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ น่าจะเป็นเนื้อทองแดง ข้างหลังน่าจะมีเขียนอยู่ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ อ๋อ เนื้อทองแดงนะครับ ครับ อ่า อันนี้ที่ที่ให้เช่านี่ สองร้อย เอ้ย สองพัน เหรียญ หมด หมดวัน หมดวันนั้นเลยฮะ หมดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาที่ผ่านมาฮะ ครับผม เดี๋ยวก็ <coughs> อาจจะมีคลิป พี่ลองไปดูคลิปที่ต่อแถว กินมันกินเหนียวครับ จะมีจะเห็นว่าคนมาต่อแถวเช่าพระกันเยอะมากเลยนะครับ วันนั้น สองพัน เหรียญหมด ครับผม นี้ อาจารย์พระอาจารย์ปานนะครับ แห่งสำนักเขาอ้อนะครับผม นี่ครับอาจจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวถ่ายนิ่งๆไว้ ครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ